ฮัลโหลทุกคน วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูบะหมี่แห้งเครื่องแน่น ที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก คือทำเสร็จแล้วเดียนไม่งอร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านแล้วจ้ะทำกินเองได้แล้วแถมรสชาติยังเลิศใส่เครื่องแบบจุกๆ ไม่มีกักเลยนะคะ ทั้งกุ้งหมูแดง ไข่ต้มเยิ้มๆ ฟินไม่ไหว และที่สำคัญวิธีทำง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนทำเสร็จแล้วทานกันได้ทั้งบ้านเลยจ้ะ ทั้งคุณสามีและลูกๆ ยิ้มกันเลยทีนี้ เอาล่ะไม่รอช้าเราไปเตรียมวัตถุดิบแล้วทำตามกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนำถั่วฝักยาวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นแฉลบเป็นท่อนเท่าๆกัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาที่ต้นหอม หั่นผ่าครึ่งได้เลยจ้ะ จากนั้นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ผักชีค่ะ หั่นส่วนรากออก แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลย เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาที่ขั้นตอนต่อไป ตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นใส่มันหมูลงไปในกระทะได้เลย เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเปิดไฟกลางเจียวไปเรื่อยๆให้สุกได้เลยค่ะ เมื่อสุกดีแล้วใส่กระเทียมโขลก จากนั้นเจียวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้กระเทียมสุกเหลืองน่าทานเลยค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ มาที่ขั้นตอนการลวกวัตถุดิบ ใส่น้ำลงในหม้อเลยจ้ะ เมื่อน้ำเริ่มร้อนใส่หมูสับลงไป จากนั้นรวนหมูสับให้สุกได้เลย รวนไม่นานนะคะ หมูสับก็สุกแล้ว เมื่อหมูสับสุกดีไปต่อที่การลวกกุ้ง เมื่อน้ำร้อนแล้วนำกุ้งลงไปลวกเลยจ้ะ ใช้ทัพพีคนไปมาให้กุ้งสุกนะคะ เท่านี้กุ้งของเราก็พร้อมทานนำไปพักไว้ก่อน และนี้ค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เส้นบะหมี่ เมื่อน้ำร้อนก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปลวกได้เลย ไม่ต้องลวกนานนะ เส้นจะนิ่มจนเกินไป เดียนใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยจ้ะ จากนั้นใช้น้ำลวกเดิมไม่ต้องทิ้งนะคะนำถั่วฝักยาวที่หั่นไว้ลงไปลวกได้เลย ลวกให้ถั่วฝักยาวนิ่มสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะนำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมบะหมี่ที่ลวกไว้ให้พร้อม จากนั้นเทน้ำตาลปี๊บ มันหมูและกระเทียมที่เจียวไว้ ใช้มือคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมทานแล้วจ้าเมนูบะหมี่แห้งเครื่องแน่น เดียนเสิร์ฟถาดใหญ่ๆพร้อมเครื่องเคียงที่เตรียมไว้นะจ๊ะ เวลาทานก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน ถาดขนาดนี้แต่เดียนกินคนเดียวหมด งงเวอร์ เพราะว่ามันอร่อยสุดๆ ต้องลองแล้วนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า